จนกระทั่งอาณานิคมของชาวยุโรปทั้งหมดได้ร่วมกันจัดตั้งสภาภาคพื้นทวีปและประกาศตั้งรัฐแห่งสหรัฐอเมริกาขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากการก่อตั้งสหรัฐอเมริกาขึ้นสำเร็จชาวอเมริกันพื้นเมืองบางส่วนพากันทิ้งถิ่นฐานอพยพหลบหนีไปยังดินแดนตะวันตกขึ้นเหนือไปยังแคนาดาหรือถอยร่นลงไปอเมริกาใต้ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงปักหลักอยู่ในแถบอเมริกากลางทั้งในเม็กซิโกและเปรู ชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันบางส่วนยังคงปักหลักต่อสู้อยู่ในสหรัฐอเมริกาและถูกยอมรับให้เป็นรัฐกึ่งอิสระโดยพวกเขาจะถูกกำหนดให้อาศัยอยู่ในชุมชนที่แยกห่างออกไปจากการตั้งถิ่นฐานของชาวอังกฤษและชาวยุโรป จนกระทั่งเกิดพระราชบัญญัติการจัดสรรพื้นที่ของชาวอเมริกันพื้นเมืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การรับรู้ในฐานะที่เป็นรัฐอิสระก็สิ้นสุดลง และรัฐบาลอเมริกาก็เริ่มปฏิบัติต่อเขาในฐานะชนชาติที่ต้องพึ่งพาประเทศภายใต้